มตัวเอง
ก็หม่อมฉันอยากจะเสวย
เสวยอะไรลูก
นวล ตั้งใจฟังสิ
อ่ะจริง
ก็หม่อมฉันอยากจะเสวย นวลเนียซ้ายไปซ้ายมา จ้องไปจ้องมา เล็งไปเล็งมาส่งซิกไปส่งซิกมา
นี่ถ้าลำบากก็เที่ยวกะหรี่เถอะ
เฮ้ย กินผัดผงกะหรี่
ผัดผงกะหรี่เถอะ
เออ
ไม่อยากก็จำไม่ได้แล้ว
แม่ครัวฟังด้วย
ก็หม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
นวลเนียซ้ายไปซ้ายมา เล็งไปเล็งมาส่งซิกไปส่งซิกมา
เมื่อกี้ไม่มีส่งซิกนะ
มี
มีเขาจำได้ เออ
เออเข้าข้างแล้วเนี่ย
ก็หม่อมฉัน อยากจะเสวย นวลเนียซ้ายไปซ้ายมาส่งซิกไปส่งซิกมาตลบไปข้างหน้า ตลบไปข้างหลัง ตลบไปซ้ายไปขวา มูสิกะเนี่ยค่ะ
แม่ครัวได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย เออ กาญจนา ไออาหารแบบนี้เมืองเราพอจะมีไหมน้อง
ไม่มีตั้งแต่นวลเนียแล้วไหมคะ
อ้าว
เมืองพ่อไม่โดนเนี้ย
อ๋อ
เมืองพ่อเจอกันปุ๊บเข้าห้องได้เลย เข้าไปกินกันในห้องเลย
ไม่นวลเนี่ยทำไมกลัวไหมขาดแล้วแม่
บ้าไม่ใช่แบบนั้นคือหมายว่าเราไปกินอาหารในห้องได้เลย รัชดา แปลที่ลูกในฐานะที่เจ้าเป็นมหาดเล็กคู่พระไทย ย่อมแปลได้อาจจะไม่ใช่ศัพท์ภาษาของเมืองพ่อ เขาอยากเสวยอะไรลูก
นั่นน่ะสิ
อ้าว เรามาด้วยกันน่ะ
เขาไม่เคยปรึกษาเลยเวลาเขาจะพูดอะไร นวลเนีย
อะไรโนเนีย
ไปใช้มา
เออ
ไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ดูแม่ครัวสิยังไม่รู้เลยมันยังไปเลย
เดี๋ยวต้องเอาเมนูไปส่งให้พวกมันเนี่ย นวลเนีย ใส่ไปใส่มา นวลเนียสายดิ สายป่ะ ใช่เปล่า
ใช่เหรอ
<laughs> เออเฮ้ยอะไรแม่ นวลเนียใส่ไปใส่มา น่าจะเป็นคั่วป่ะ คั่วเนาะ
อ๋อกำลังคั่วกันอยู่
เขาคั่วกันคั่ว
เออ
แล้วก็อะไรนะ
ตลบไปข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาตลบไปอ่ะ
คั่ว คั่วอะไรวะ
ตัวปลอมปะเนี่ย
ลองทำท่าดูสิ
ทำไง
ตลบไปข้างหน้าซ้ายขวาข้างหลังอ่ะเอ๊ะ
คั่ว ตลบไปข้างหน้า
ทำท่าสิ
อ๋อกิ้ง กิ้ง แล้วก็อะไรนะ
คั่วกลิ้ง
อะไรนะ
มูสิกะ
มูสิกะ อ๋อพระองค์ท่านอยากเสวย โอเคโอเคโอเค คั่วกิ้งหมูพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ได้ดิมุติกาป่ะ
เออ
คั่วกิ้งหมู หนู หนู เอ้า มุสิกะไม่ใช่หมูเหรอ หนู
หนู
ตั้งแต่กูเกิดมา
มึงจะให้เอาหมูไปถวายพระพิฆเนศหรือไงล่ะ
ตั้งแต่กูเกิดมากูไม่เคยเห็นใครแดกคั่วกิ้งหนูเลย ผัดเผ็ด
เขาก็มีมันก็เหมือนผัดเผ็ดหนูนั่นแหละ
อ๋อเขาจะกินคั่วกิ้งหนู
เออ เอา อันนี้พ่อพอจะทำได้ลูกเอาที่มันยากกว่านี้มีไหมลูกอาหารที่มันยากกว่านี้
กระหม่อมฉัน
เบาได้เบาเดี๋ยวแม่ครัวงง
อยาก
แม่ครัว
จะ
คั่วกลิ้งหนูนะ นี่ไม่ใช่เมืองพ่อสั่งอาหารแบบนี้
เจ้ากูตะโกนเป็นบ่อยเลย อีพวกนี้ก็รีบไปเหลือเกิน
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรอีกลูก
พระอันตคุณฟลาย
เอาละ
ริ้วรอยบนใบหน้า
มีฝรั่งมาด้วย
ไม่ใช่ของแท้เพียค่ะ
เจ้าว่าแม่หรือเปล่าลูก
ไม่ใช่
ฮะ
เจ้าพี่
ของแท้
นี่เมียนะเพคะ
ของแท้
ของแท้เหรอ
ใช้กระดูกหลังหูของเขาหลังของแท้ปะล่ะ
มึงก็ช่างสังเกต
นิ่ง
เดี๋ยวไอ้หนูสั่งอะไรนะลูก
กระหม่อมฉันอยากจะเสวยพระอันตคุณ ปลาย ริ้วรอยบนใบหน้า ไม่ใช่ของแท้เพียค่ะ
พระอันตคุณ
ราชดา
ขนาดมุสิกะกูยังงงเลย
แปลสิลูก
อะไรนะ เอ๊ะพูดดังๆเจ้ ได้ยินเปล่าไม่หวยครัว
โอ้ยแม่ครัว
อะไรนะ
แม่ครัว
ขออีกรอบดิ
พระอันตคุณฟลายริ้วรอยบนใบหน้า
พระอันตคุณ
ไม่ใช่ของแท้
พระอันตคุณนี่ไส้ป่ะ ไส้ แล้วก็อะไรนะ
ฟลาย
ฟลาย
ไฟนี่แปลว่าอะไร ทอด แล้วก็อะไรนะ
ริ้วรอยบนใบหน้า
กระ แล้วก็
ไม่ใช่ของแท้
เทียมมันเนี่ย
เออ
พงท่านอยากเสวย ไส้ทอดกระเทย
เฮ้ย กระเทียม มึงไปมองอะไรเนี่ย
ไม่รู้เห็นอะไรครูท่านยิ้มอะไรกัน
คงจะหิวเหมือนกัน นะ
เอางี้พอเลิกเวยได้แล้วมองปวดหัวแล้วเนี่ย
อุ้ย
เขายังมีอีกหรือเปล่า
ยังไม่ได้ออเดอร์ต้มยำเลยนะ
พอแล้วไม่ครัวเขาไม่อยู่รับออเดอร์แล้วล่ะ มองอยากเสวยอาหารอีสาน
อาหารอีสานก็เป็นส้มตำน้ำตก
ไม่เอาพ่อแสบท้อง
ต้มแซ่บไหมลูก
ไม่ไหวหรอก
แล้วลูกอยากจะกินอะไร
เด้าเงียบ
เออ
เด้าเงียบ
อาหารอีสาน ไม่มีนะ ไอแบบนี้มันน่าจะไม่มีนะลูกอาหารอีสาน
มีพ่อเด้าเงียบ
เดาเงียบไม่มี
มีครับ
อะไรล่ะ
ซอยจุ
เฮ้ย บ้า
แม่
ที่มึงทำเขาเรียกซอยจุที่ไหน
เง่ซอย
ที่มึงทำเขาไม่ได้เรียกซอยจุ
แล้วเรียกอะไร
ที่มึงทำเขาเรียกซอยยิก
ไปปัง
ไปมาแล้ว
ไปไหน
ไปกินซอยจุมาแล้ว
ชอบอาหารอีสาน
อ๋อได้ เดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวทำให้นะลูกไม่ต้องห่วงเมืองพ่อนี่รับรองว่าอิ่มสบาย
รับได้เก้า
นะ และเดี๋ยว
ขอเดชะเสด็จ
โอ้โหพูดธรรมดาก็แย่แล้วยังกระซิบอีก
เสด็จพ่อพอจะมีให้ยืมสัก5-6 แสนไหมพี่คะ
5-6 แสนเลย
แต่เยอะดิ
จะยืมไปทำอะไร
แต่ของคุณ
ไอ้หนูไปทำอะไรลูกไอ้หนู
อยู่เฉยๆ
จะเอาไปทำอะไร
อ๋อเลี้ยงบ่อกุ้งจ้ะ
บอกกุ้ง
อะไรบอก
คือเขาเป็นกษัตริย์นักเกษตร เขาชอบเลี้ยงกุ้งหอยปูปลา
อ๋อ
อย่างในทรงพระเกษมสำราญก็ชอบเอากุ้งขึ้นมาทรงพระแดกนะผู้ชม
เฮ้ยเสวย
เสวยนั่นแหละ
ขยัน
อย่าให้แม่ครัวทำให้
จะได้กิน
แม่ครัวทำบ่อกุ้งไม่ได้ลูก แต่เดี๋ยวให้ทหารทำให้ได้ไม่ต้องห่วงถ้าอยากจะได้บ่อกุ้งเดี๋ยวมารู้จักบุคคลสำคัญภายในเมืองพ่อ พ่อธรรมราชานะลูก ส่วนคนนี้เนี่ยท่านแม่กาญจนา ถัดไปนู่น ท่านพี่ธรรมนัส
โอ้ปู่ฤาษีตาไฟนี่
ไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่
ท่านพี่ท่านพี่
เอาอีกแยะ
รูปร่างไม่น่าอ้อนเลยพวกคุณเอ้ย ส่วนทางด้านโน้นเนี่ยว่าที่เจ้าสาวของเจ้าในอนาคตมีนามว่าอารยา อารยาทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันอารยาถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
สวยจังเลยจ้า
ตกใจเลยอุทานออกมาอย่างนั้นพุทธเจ้า
เหรอ
สวยจังเลยอ่ะ สวยขนาดนี้
เปลี่ยนทรง
ไม่ไหวแล้ว เจ้าขุนทอง ดังต้องมน เมื่อได้ยน อาริยา องค์สัง ดังนางฟ้า ทำให้ตัวข้าหวั่นไหว
เห็นพ ระองค์ทรงแปลกเกิดรักครั้งแรก เข้าแล้วหัวใจวิววิว มีแววถึงไม่ ผ่องแผ้วพึงเคย
สีสุเทพนึกมันใจ อยากจะเข้าไป ขยำแล้วตบหัวมันให้ขมำแต่เราก็ทำไม่ได้ อยากจะทะลวง จ้วงแทง ไอ้คน ที่มาแย่งสามวัย
เห็นแม่ชุดเขียวเสียวแทบขิดมันน่าจับดีดลิ้นซี่ดวง
เฮ้ย นั่นราชครู
ชอบ
แล้วไม่รู้ได้ยังไง
รู้
รู้ได้ไง
เขาเซลฟี่ให้ดู